สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป .4 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 7 นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของไตรยางศ์นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่าไตรยางศ์มีความหมายว่าอะไร ความหมายของไตรยางศ์นะคะก็คือเราจะแบ่ง อักษรให้เป็น3หมู่เพราะคำว่าไตรแปลว่า3ใช่ไหมคะองค์ประกอบทั้ง3หมู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะ แบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะออกเป็น 3 หมู่ใหญ่ๆนั่นได้แก่หมู่ของอักษรกลาง นะคะอักษรกลางจะมีพยัญชนะ 9 ตัวนะคะมีตัวอะไรบ้างเราก็มีเทคนิคของการจำนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้ามีพื้นฐานการเรียนอยู่ระดับชั้นป.3 นะคะนักเรียนก็จะสามารถจำได้นะคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งหรือการท่องจำอีกหนึ่งวิธีคือเจ๊ดูบ่อปลากับอาตี จำได้ไหมคะตอนน้องอยู่ป.3 นะคะทีนี้อักษรกลางมี9ตัวมีพยัญชนะตัวใดบ้างคือกอไก่ จอจานดอชดาตอปะตักดอเด็กตอเต่า บอใบไม้ปอปลาและออ่างนี่คือพยัญชนะไทย9ตัวที่อยู่ในอักษรกลางนะคะเทคนิคของการจำก็คือไก่จิก เด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไก่เราก็จะแทนด้วยพยัญชนะกอไก่ จิกเราก็จะแทนด้วยพยัญชนะจอจานเด็กตายเด็กแทนพยัญชนะดอชดา แล้วก็ ตายแทนด้วยพยัญชนะ ตอปะตักแล้วซ้ำว่าเด็กตายดอเด็กกับตอเต่าบนแทนพยัญชนะบอใบไม้ ปากแทนพยัญชนะปอปลาและสุดท้ายคือโอ่งแทนพยัญชนะออ่าง เด็กๆลองฝึกท่องจำง่ายๆนะคะแล้วจำอักษรกลาง9ตัวให้ได้อ้าวหมวดหมู่ต่อไป นะคะ เป็นหมู่อักษรสูงซึ่งจะมีพยัญชนะไทย11ตัวนะคะมีตัวอะไรบ้างเรามีเทคนิคของการจำนะคะ ผี ฝากถุงข้าวสารให้ฉันคำว่าผีนะคะจะแทนด้วยพยัญชนะผอผึ้งนะคะ ฝากแทนด้วยพยัญชนะฝอฝา ถุงจะแทนพยัญชนะ2ตัวก็คือถอถุงกับถอฐาน ข้าวจะแทนพยัญชนะ2ตัวก็คือขอไข่กับขอขวด สารจะแทนด้วยพยัญชนะ3ตัวคือสอเสือ สอศาลาและสอฤาษี ให้จะแทนพยัญชนะหอหีบ ฉันแทนด้วยพยัญชนะชอชิง นะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เห็นไหมคะ เทคนิคของการจำถ้าเรารู้เทคนิคของการจำเราก็จะสามารถตอบได้ว่าพยัญชนะอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวนั่นเอง เอาละค่ะหมวดหมู่ต่อไปคืออักษรต่ำ อักษรต่ำก็คือที่เหลือจากอักษรกลางกับอักษรสูงเหลืออยู่ทั้งหมด 24 ตัวโอ้โหค่อนข้างที่จะมากใช่ไหมคะทีนี้อักษรต่ำมันจะถูกแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยว10ตัวกับอักษรต่ำคู่14ตัวเดี๋ยวเราไปดูอักษรต่ำเดี่ยว10ตัวกันก่อนว่ามีตัวพยัญชนะตัวใดบ้าง10ตัวนั้นนะคะเทคนิคของการท่องจำเราจะท่องว่า งูใหญ่ นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกคำว่างูจะแทนด้วยพยัญชนะงองู ใหญ่แทนพยัญชนะยอหญิง นอนแทนพยัญชนะนอหนู ยูแทนพยัญชนะยอยักษ์ณแทนพยัญชนะนอเนน ริมแทนพยัญชนะรอเรือ วัดแทนพยัญชนะวอแหวน โมแทนพยัญชนะมอม้าลีแทนพยัญชนะลอจุฬาโลกแทนพยัญชนะลอลิงเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะจำอักษรต่ำเดี่ยวได้10ตัวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่อยๆฝึกกันไปนะคะเอาละค่ะสุดท้ายเป็นอักษรต่ำคู่จะเหลืออยู่14ตัวได้แก่ตัวอะไรบ้างก็มีเทคนิคของการจำเช่นเดียวกันค่ะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อคำว่าพ่อจะแทนด้วยอักษรต่ำคู่เสียงเหมือนกันก็คือพอพานกับพอสำเภา เห็นไหมคะ คำว่าค้าจะแทนด้วยพยัญชนะ3ตัวที่เสียงเหมือนกันคือคอควายคอคนคอระฆัง คำว่าฟันจะแทนด้วยพยัญชนะฟอฟัน คำว่าทองจะแทนด้วยพยัญชนะ4ตัวที่เสียงเหมือนกันคือทอมณโฑทอพุทธเฒ่าทอทหารและทอธง คำว่าซื้อจะแทนด้วยพยัญชนะซอโซ่ คำว่าช้างจะแทนด้วยพยัญชนะ2ตัวที่เสียงเหมือนกันคือชอช้างกับชอเชอ คำว่าห่อจะแทนด้วยพยัญชนะฮอนกคู่เพราะฉะนั้นเทคนิคของการจำอักษรต่ำคู่14ตัวเราก็จะจำว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนี่คือเทคนิคของการจำหมวดหมู่อักษร เอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะวิเคราะห์อักษร3หมู่เราจะใช้พยัญชนะดังต่อไปนี้แล้วให้นักเรียนจำแนกว่าคำที่คุณครูให้นะคะอยู่ในหมวดอักษรใดเอาละค่ะ ป้ายคำ ข้อที่1คำว่ากระโจน กระโจนกระกับโจรใช้พยัญชนะ กอไก่ถูกต้องไหมคะโจรใช้พยัญชนะจอจานนักเรียนลองตอบคุณครูดูซิว่า คำว่ากระโจนจะอยู่ในหมวดอักษรใดอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำเดี่ยวหรืออักษรต่ำคู่ลองคิดดูนะคะให้เวลา30วินาทีค่ะเอ๊ะกอไก่กับจอจานมันอยู่ในหมวดอักษรใดจำเทคนิคของการท่องได้ไหมคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งจะอยู่ในหมวดของอักษร กลางค่ะนักเรียนโอ้คนไหนที่ตอบได้ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ จำแนกหมวดหมู่อักษรได้นะคะอ้าวข้อที่2คำว่างูเหลือม งูใช้พยัญชนะงองู เหลือมลองดูซิ หอหีบก็ลอลิงนะคะมันน่าจะอยู่ในหมวดอักษรใดคะระหว่างอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำเดี่ยวหรืออักษรต่ำคู่อ้าวยังจำเทคนิคของการท่องได้ไหมคะงูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกเป็นอักษรต่ำค่ะทีนี้จะเหลือต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่คิดว่าน่าจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกเพราะนั้นงูใหญ่ก็คือแทนด้วยงองูกับ อะไรคะลอลิงใช่ไหมคะวัดโมลีโลกไงใช่ไหมคะเอาละค่ะไปป้ายอักษรต่อไปเลยค่ะ คำว่ามุ่งหมายมอม้า มุ่งหมายมอม้าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เราท่องว่าอะไรคะงูใหญ่นอนอยู่ณ นอนอยู่อะไรคะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกโมลีโมลีมอม้าเป็นอักษรต่ำอะไรคะต่ำเดียว นะคะเอาละค่ะคำต่อไปคำว่าเร็วไวรอเรือ เมื่อสักครู่นี้เราท่องไปแล้วงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกริมคำว่าริมเป็นอักษรต่ำเดียวเช่นเดียวกัน นะคะเอาละค่ะคำต่อไปค่ะ ส่งเสริมใช้พยัญชนะสอเสือเสริมก็ใช้พยัญชนะสอเสือเช่นเดียวกันเพราะนั้นสอเสืออยู่ในหมวดอักษรใดคะ อักษรกลางใช่ไหมเอ๊ะอักษรกลางท่องยังไงนะเทคนิคไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเอ๊ะไม่มีสอเสือเลย ไปท่องจำอักษรสูงสิ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเอ๊ะคำว่าสารแสดงว่าส่งเสริมอยู่ในหมวดอักษรใดคะ อักษรสูงนั่นเองเห็นไหมคะผีฝากถุงข้าวสารเห็นไหมคะสารคือสอเสืออยู่ในหมวดอักษรสูงคำต่อไปค่ะคำว่าเติมแต่ง ใช้พยัญชนะตอเต่า กับตอเต่าเพราะฉะนั้น นักเรียนคิดว่ามันน่าจะอยู่ในหมวดอักษรใดคะตอเต่า เอ๊ ตอเต่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอยู่ในหมวดอักษร กลางค่ะอักษรกลางมี9ตัวอักษรสูงมี11ตัวอ้าว ไปดูคำต่อไปเลยค่ะคำว่าผีเสื้อผีเสื้อผอผึ้ง เสื้อสอเสือ มันน่าจะอยู่ในหมวดอักษรใดคะอักษรกลางใช่ไหมไหนลองฝึกท่องจำอักษรกลางดิไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไม่มีผอผึ้งเลย ลองไปท่องจำอักษรสูงซิผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันคำว่าผีใช่ไหมคะกับคำว่าสารเพราะนั้นผอผึ้งกับสอเสืออยู่ในหมวดอักษรสูงนะคะ อ้าวคำต่อไปคำว่าเทียนค่ะเทียนใช้พยัญชนะ ทอทหาร ไม่ใช่อักษรกลางแน่นอนอักษรสูงเมื่อสักครู่นี้เราท่องว่าอะไรคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันไม่มีทอทหารเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเดาแล้วมันเหลืออยู่อักษรเดียวก็คืออักษรต่ำทีนี้อักษรต่ำเราจะต้องแยกประเภทที่ได้ว่ามันเป็นต่ำเดี่ยวหรือต่ำคู่ใช่ไหมคะเอาละค่ะทอทหารมันคืออะไรคะพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่ออยู่ในอักษรต่ำคู่ค่ะ ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นอักษรต่ำเดี่ยวจะท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกแต่ถ้าเป็นอักษรต่ำคู่เราจะท่องว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อเอาละค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าฝักกับคำว่าไฟใช้ตัวพยัญชนะฝอฝาเอ๊ะฝอฝาอยู่ในหมวดอักษรใดเนาะนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะฝอฝา ไหนลองท่องอักษรกลางซิอักษรกลางท่องจำว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งถ้าอักษรสูงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเอ คำว่าฝากไงคะมันน่าจะอยู่ในหมวดอักษร สูงนั่นไง เอาคำต่อไปค่ะคำว่าจักจั่น ใช้พยัญชนะจอจานทั้งสองตัวเลยเพราะนั้นจอจานอยู่ในหมวดอักษรใดคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งคำว่าจิกอยู่ในหมวดอักษรกลางนั่นเองโอ้โห พอจะทำแบบฝึกหัด ใบงานของครูก้อยได้ไหมคะ เอาละค่ะทีนี้มาดูหน้าตาของใบงานที่7นะคะเรื่องของการจัดกลุ่มอักษร3หมู่นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางศ์นะคะคุณครูก็จะมีคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้นะคะนำมาจัดลงในตารางอักษร3หมู่ให้ถูกต้องแล้วก็ลองฝึกอ่านมีคำว่าอะไรบ้างคะมีคำว่าโจรใต้งูเลื้อย เร็วไวคางคกฝักไฟสงสาร ส่งสารผีเสื้อเก้าอี้ช่ำชองป้องกันลวดลายชิงฉับมุ่งมั่นจักจั่นแล้วก็เติมแต่งนักเรียนต้องเอาคำในตารางนี้นะคะไปเติมลงไปในหมวดตารางให้ถูกต้องอ้าวคำแรกที่กำหนดให้คือคำว่าโจรใต้อ้าวนักเรียนลองดูซิโจรใต้ใช้พยัญชนะจอจานจอจานกับตอเต่าอยู่ในหมวดอักษรใดคะ ลองตอบดูซิ อยู่ในหมวดอักษรกลางนะคะไก่จิกเด็กตายไงคะบนปากโอ่งคำต่อไปคำที่สองคือคำว่างูเลื้อยเอ๊ะงูเลื้อยนี่อักษรสูงมันท่องว่าไงเนาะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันไม่มีงองูเลย อักษรกลางใช่ไหมคำว่างูเลื้อยไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเอ๊ะไม่มีงองูแสดงว่ามันต้องอยู่ในอักษรต่ำ ทีนี้ไปดูที่ต่ำเดี่ยวมันท่องว่าไงคะงองูงูใหญ่ไงคะงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกเพราะนั้นต้องเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะเอาละค่ะพอจะทำแบบฝึกหัดของคุณครูได้ไหม เนาะอีกคำหนึ่งคำว่าเร็วไวเร็วไวก็เป็นอักษรต่ำเดี่ยวเช่นเดียวกันเพราะว่า คำว่าเร็วคือรอเรือถูกต้องไหมคะ กับคำว่าไวก็คือวอแหวนนะคะเอาละค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ฝึกในการจัดแบ่งหมวดหมู่แล้วลองฝึกเทคนิคของการท่องจำที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะแล้วนำมาใช้ในเรื่องของการทำกิจกรรมใบงานนะคะ สรุปบทเรียนในเรื่องของไตรยางศ์ณวันนี้นะคะคือแผนผังความคิดบทเรียนในวันนี้เรื่องของไตรยางศ์นะคะแบ่งพยัญชนะไทย 44 ตัวออกเป็น 3 หมู่นะคะมีหมู่อักษรกลาง อักษรสูงและอักษรต่ำอักษรต่ำจะถูกแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่เทคนิคของการจำอักษรกลางมีหลายแบบนะคะไม่ใช่ว่ามีแค่ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งมันอยู่ที่ว่านักเรียนจะจำตัวอักษรเทคนิคการจำแบบไหนได้มีทั้งเจ๊ดูบ่อปลากับอาตีนะมีเทคนิคการจำเก้าอี้เดียวดายอึ่งอ่างตอเห็นไหมคะมีหลายรูปแบบของการจำอักษรสูงก็มีเทคนิคของการจำผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันหรือผ้าห่มถือสืบสวนเสฉวนห้องหอแล้วแต่ว่านักเรียนจะจำข้อความไหนได้อักษรต่ำเดียวนะคะงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกหรืองดงามเนียนยาร่ำเรียนร่ำราอักษรต่ำคู่ก็พ่อค้าฟันทองซื้อช้างพ่อหรือจะ พับชื่นชมเทียนคางคกภาคเพียรนะคะฝากเอาไว้ในเรื่องของ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่นะคะแล้วหวังว่านักเรียนนะคะจะทบทวนเรื่องของไตรยางศ์แล้วลองทำแบบฝึกหัดเองนะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะบ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ